ครับเราอยู่กันใน mod กลับมากันใน Friday Night Funkin' กันในวันที่โคตรจะปวดนิ้วทรมานนิ้วกันชิบหายเลยล่ะครับ mod นี้ผมขอคำเตือนเลยนะครับว่าได้ปวดนิ้วกันแน่ เตรียมตัวได้เลย บอกชัดๆว่ามัน เตรียมตัวกด เออ เรียบร้อย โอ้ ดูเสียงคีย์บอร์ดที่ผมกด กูอยากได้ แต่ทำไมหน้าจอมากขนาดนี้ เฮ้ย ว่าแล้วกดออก เหมือนปวดหัวเหมือนเดิม อันนี้มีพลาดนิดนึงนะไม่พลาดนิดนึงพลาดเยอะเลยแหละพลาดสิบสี่ตัวนี้ เคยฟังเสียงคีย์บอร์ดที่ผมกดแล้วกันมั่งลูกศรมาทีใดเยอะทุกที ไอ้เล่นในคอมนะเล่นไปละ กดรัวๆ กดแล้วตัว อ่ะ เฮียพักนิ้วก่อน แขน ง่ายกูพลาดละ สามตัว อืดอืดว้าว อืด พลาดสี่ตัว พลาดห้าตัวแล้ว ดูพลาดกี่ตัว โอ้ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้แหละ